โอเคนะผมขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยผมอยู่ผมนิคุง Channel กันอีกเช่นเคยฮะวันนี้เรากลับมาเล่น Call of Duty อีกครั้งแล้วนะครับผมอ่า แม่เดี๋ยวขอขอสอดสายชาร์จนึงนะเครื่องร้อนแล้วมันกระตุกง่ายโอเค นะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาเล่น Battle Royale นะครับผม อ่ะกดเข้าไปกันเลย ไม่รู้นะว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะผมใส่หูฟังอยู่มันอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับผม ถ้าไม่ได้ยินก็ เดี๋ยวค่อยไปใส่ใส่ค่อยไปใส่เพลงเอานะผม เพราะผมจะไม่เล่นเอาชิวๆเว้ยเดี๋ยวขอเปิดพัดลมก่อนอ่าพัดลมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปเล่น Isolate นะผมอ่าโซโล่ไปเลย Solo Leveling กดไป โอเค ซึ่งกำลังหาพัดลมตัวใหม่เปลี่ยนอยู่นะครับผม <laughs> ก็ทนฟังที่นี่นะผมเสียงพัดลม ซึ่งผมต้องที่ผมต้องใส่หูฟังเล่นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ยินเสียงตีนเว้ย ถ้าเกิดครั้งไลฟ์เอ้ยถ้าเกิดการอัดคลิปครั้งนี้กระตุกนี่ ไม่รู้จะว่าไงแล้วจริงๆทำทุกวิถีทางให้เครื่องมันอุ่นแล้วครับเพราะว่า พอเครื่องอุ่นปุ๊บพออุ่นแล้วมันก็จะอาจจะทำให้เล่นลื่นไง เออแต่ประเด็นคือมันมันมันไม่หายร้อนสักทีอะ Bat Welcome to Battle Royale โอเคอันนี้เป็น pre-match อยู่แล้วผม โอเค get ready แล้วไป แหม อัดประมาณยี่สิบกว่านาทีแน่นอนนะผมถ้าเกิดกระตุกก็ ไม่ไม่ลงนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าเกิดแบบกระตุกไม่มากก็พยายามจะแก้ไขแล้วพยายามลงนะผม ว่าถ้าลงลงคลิปไม่บ่อยเดี๋ยวคนดูเขาเบื่อ เนื้อหาที่อาจจะไปดูคลิปอื่น โอเคเดี๋ยวเราจะลงตรง เอาคิวเฮาส์แล้วกันนะผมอ่ะ โอเคลงประมาณนี้เลย ผมได้ step มาจากเพื่อนใน Discord นะผมว่าระยะประมาณพันกว่าพันกว่าเมตรเนี่ยให้โดดเลยนะครับผม เพราะเราเราจะได้เปรียบไงถ้าแบบเออพอถึง mark mark ประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรปุ๊บอ่าเราลงเนี่ย เราอาจจะได้ของที่หลังเขาอาจจะเราอาจจะโดนเขายิงตายนะผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลบ mark เอาด้วย ซึ่งคลิป Girl frontline ถามว่ายังทำอยู่ไหมผมก็ยังทำอยู่นะผม ข้าจะมาทำน้อยลงเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาเข้าครับผม โอเค อี marksman นี่ไม่ไม่ได้เล่นเลยวะไม่เคยเล่นเลย โอเค เอ้ยนี่ไงได้ปืนเปลี่ยนแล้ว ดี แอล ดี แอล นี่สำหรับผม headshot โคตรง่ายเลย เอ เค ดีกว่า ขอได้เล่นไม่ค่อยเป็น เอาจริงนะผมเป็นพวกที่แบบแพ้นะเว้ยพวกเฮ้ย เอ็ม สี่ ยังไง เอ็ม สี่ ครับผมที่ผมเล่นมันผ่านมานี่ผมแพ้ เอ็ม สี่ ตลอดเลยพอมาเล่น เอ็ม สี่ ก็ก็เจอ เอ เค พอเล่น เอ เค ก็เจอ เอ็ม สี่ อืมชีวิตเอาแน่นอนไม่ได้ครับผม อันนี้ใส่ scope ได้ไหมอ่ะ เก็บมาดิ เออใส่ได้ว่ะอะ ต้องกดมาใส่เหรอ อ๋อ นี่ไงต้องกดมาใส่ ผมความเข้าตัวรถเลย เอาเดินไปดิ เฮ้ยเอ้ยพบเป้าหมายพบเป้าหมาย เอาชิบหายแล้วหยิบ perk มาผิดด้วยนะครับทุกคน เห็นกูไหมน่ะ อุ้ยโอ้โหเกือบไปทุกคน ไม่เงยอุ้ย ชามุย จะเอ๋ ทำอะไรจะทำอะไร เอ้าเก็บมาแต่ปืนไม่เก็บกระสุน ว่าบอลกูจะเอากระสุนที่ไหนใช้อ่ะ เกินไปเปล่าเฮ้ยอีกคนนึง แตกเรียบร้อยผม นี่แหละมันได้เปรียบตรงนี้เลยเว้ย เออเนี่ยมีกระสุนให้งี้ดิเออเนี่ยทำดีมาก เดี๋ยวจบตอนนี้เดี๋ยวให้ลูกอม เกี่ยวอะไรวะ เอาจริงนะตอนผมเล่นนี่ไม่แหลกเลยนะแต่พอมาดูมาดูคลิปตัวเองอ่ะเออโคตรแหลกเลย ผมสไนไม่แม่นนะผม เอ่อ อัปเกรด terminal อ๋อตรงนู้นเลยเดี๋ยวเราขับไปเอานะผม รถคันนี้นี่ถ้าเป็นไม่ได้อย่าอย่าตอนขับกับตอนเล่นกับเพื่อนนี่อย่าหาขับนะผม <laughs> เวียนหัวมากตอนไอคนที่ไปขึ้นไปบนป้อมปืนเนี่ย บอกเลยว่ามันปวดหัวจริงๆนะผม โอเค ถึงแล้ว ริบโชว์ด้วยมา <laughs> เปิดไทยยี่ห้าไม่เอาเปิดอีก เปิดยังเอ่ยโอเคไปอัปเกรด skill นะผม ผมพยายามเอานิ้วแตะเพื่อไม่ให้เครื่องมันร้อนเนี่ย <laughs> เกี่ยวไหมวะ อุ้ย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  โอเคเดี๋ยวเรามาแคมป์ตรงนี้นะผม เอาจริงนะตอนเล่น BR นี่สไนเป็นอะไรที่ขี้โกงมากนะผม อยากเนี่ยอยากเนี่ย airdrop ใกล้มาถึงแล้วอยู่ไหนวะ เรามาถึงเขตก่อสร้างนะผม เนี่ยถ้าเอาแฮกเกอร์มานี่จะง่ายกว่านี้เนี่ย ไม่ต้องมานั่งระแวงด้วย เฮ้ย ผมมีเสียงปืน ผมน่าจะคิดไปเองแหละ อันนี้ ระเบิดอะไรวะเนี่ย อุ้ย เฮ้ยมีคนยิงกันวะเฮ้ย อ๋อน่าจะบอทนะครับ อุ้ยไม่ทันว่ะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ยิงไม่แม่นเลยน่ะ <laughs> อื้อ แม่งไอ้กว่าจะโดนเอาไรเทคดีกว่า <laughs> อ่ะจริงนะอยากให้ปืนที่มันให้มาเนี่ยมีเก็บเสียงมากเลย แม่เขาเอาปืนอะไรกันมาใช้วะเนี่ย เสียงปืนลั่นขนาดนี้ต้องมีคนมาแล้ววะ เฮ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนั่นไง อุ้ยไม่โดนไม่โดน เล็งอะไรเล็งอะไร เฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรเทคยิงทะลุไม่ได้เหรอ น็อกไปน็อกไป เฮ้ยนี่คนจริงนี่หว่า ใช่ป่ะคนจริงปะ แต่มันยิงผมไม่โดนเลยนะ ปืนมันดีดไหม เกี่ยวไหม มีเสียงปืนจากตรงนู้นว่ะ เฮ้ยระดับผมต้องแจมเว้ย ไม่แจมไม่ได้ไม่แจมไม่ได้ มีกล่องตั้งโง่ๆเลย น่าจะยิงจากข้างบนปะ ยังไม่ได้อัปเกรดเกาะ <laughs> เล่นเมื่อไหร่ยังไม่ได้อัปเกรดเกาะ เดี๋ยวใส่กรอบก่อน โอเค อุ้ย เราไปสไปร์เขาดีกว่า เซอร์ไพรส์ ชิบหายแล้วกระสุนหมดกระสุนหมด แตก กระสุนอยากลั่นเลย โอเคนะผม โอ้โห วงอย่างไกลอ่ะ อ๋อมีฮอด้วย น่าจะบินไปเอา airdrop นะครับผม โอ้เปเต็ม ระเบิดนี่ผมแทบไม่ได้ใช้เลย เอาไปเล่นๆสักลูกแล้วกัน Concussion Grenade นี่รู้สึกว่าใช้ดีกว่า flashbang นะผม เฮ้ยมีคนยิงกันเราต้อง เฮ้ยหรือไม่ดี อ่ะหน่อยแล้วกันเหลือตั้งหนึ่งทีกว่า เสียงตีน อันนี้บอทอันนี้บอทบอททัวร์ บอทไม่ทางรู้ โดนโดน เพราะบอทเพราะว่าถ้าเป็นคนเนี่ยไม่วันเห็นผมเร็วขนาดนั้นหรอก ต้องฟังเสียงตีนนะผม เอาหิวสิลูกหิวสิเพื่อน โอเคหิวไป เมื่อกี้เหมือนมีเสียงการยิงกัน ถ้าเอาแฮกเกอร์มาที่ผมเห็นนานแล้วนะ แม่งเอ้ย เอาว่าช่างมันแล้วนะผม แหมดาบซากุระ ขยับได้ด้วยนะผม สไลด์ลงไป นี่นะผม จะทำให้สไลด์เร็วขึ้นด้วยนะผม ปรื๊ด เอ้ยไม่มีรถให้ผมเลยเหรอ เกินไปปะ เอ้ยเดี๋ยวไปสลับโฮโลดีกว่า เอ้ยคัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไร <laughs> เข้าเฟนมันเอาเฟนิกซ์มาเล่นดีกว่า กำลังจะเปลี่ยนโฮโลเลย เอา โอเค ออก จริงนะพวกพวกพวก sniper เนี่ยผมชอบใช้ศูนย์เล็กเริ่มต้นมากกว่า พวก scope ใหญ่ๆเนี่ย นี่เลยนี่ scope เริ่มต้นที่มันให้มาเนี่ยผมอย่างชอบเลยนะ ซูมได้ไกลดี เขายิงกันตรงไหนวะนะ เอาเป็นว่าเราไม่ยุ่งแล้วกันเราจะ เอาตัวรอดนะผม เกมนี้ไม่ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้เฉพาะ ความห้าวนะผมเราจะต้องใช้สมองด้วย โหแล้วรถนี่ก็ยังช้าเลยเอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยลงรถแล้วเจ็บ ไอ้บ้าเอ้ย ไปเอารถตรงนั้นก่อนอุ้ยวงแรงมะเนี่ย วงเท่าไหร่วะ ไม่รู้วงเท่าไหร่แต่น่าจะแรงนะผม เฮ้ยไม่แรงเท่าไหร่ ไปได้อยู่ไปได้อยู่ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมีคนใช้ spotter ว่ะ เอามาอยู่แล้วกัน นี่รถไต่เขาในทุกภูมิภูมิประเทศนะครับผม อือหือ อือหือเจ็บเจ็บ เอ้ยเราดักคนเข้าวงได้นี่หว่า จะได้สโนว์บอร์ดอ่ะ เดี๋ยวบ้านนี้มีไหม เป็นกระสุน อันนี้ก็ บี วาย โอ้ยลืมรถ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยมีการยิงกันตรงนู้นว่ะ เฮ้ยไปยิงกันนอกวงเลยเหรอวะ มันก็เกินไปเพื่อน อันนี้เราไม่เอา เฮ้ยตายในวงอ่ะนะ เฮ้ยเขายิงกันนะน่ะ เอ็ดช็อต <laughs> ยังนิ่งนะผมยังนิ่ง เอ้ยผมว่าคนว่ะ เชื่อไหมผมว่าคน เมื่อกี้ไปยิงกับใครอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้วมั้ง ช่างแม่งไปเอารถดีกว่า เอาตัวรอดของกูดีกว่า น่าจะไปแล้วนะผมเออเอ้ย บ้าเอ้ย อ๋อมันระมันระบบหลบอัตโนมัตินี่หว่า โอ้ยเริ่มกระตุกแล้วนะครับผม แม่มเอ้ยกระตุกอะไรตอนนี้วะ หืมคอได้ คอได้มันขี้โกงเหรอวะ ต้องเข้าในบ้านชัวร์ headshot อันแน่ จะต้องมีคนมาชัวร์เลย เอ้ยเดี๋ยวผมจะโชว์ step ความเท่เว้ย ต้องอุ้ย ไอเทคมันยังดีเลย โดนขา อือตาย อ้าว ไอ้ไอ้นี่มันลาดเว้ย เฮ้ย มันหนีไม่ได้ แม่งเอ้ย เวรกรรม ตามครับผม อย่างนี้ต้องตาม อย่างนี้ต้องตาม ไม่ได้ ไม่ได้ มาแย่งศพเรา เฮ้ย บังอาจมากนะมึงเนี่ย มาแย่งศพกูเนี่ย ช่างแม่ง โอ้ย คน เสียงคน ทัวร์เลยทุกคน เชี่ยปืนลั่น อะไรมึงเนี่ย อะไรมึงเนี่ยคิ้วกูไม่เห็นนะ อื้อมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนไอ้คิดว่ากูไม่เห็นกูบอกมึงแล้ว เฮเดศูนย์สี่ศูนย์ห้าว่ะทุกคน แฮ่ล่องหนมาเหมือนจะเนียนนะ เกือบเนียนแล้ว คิดผิดแล้วไอ้น้องมาไม่มาสู้คนสายตาดีอย่างพี่เนี่ย เดี๋ยวเราแคมป์เลยดีกว่าเอ้ย แคมป์ไม่ได้ ตอนที่มันกำลังสนใจคนอื่นเนี่ยแหละ อุ้ยเกือบตายไอ้บ้าเอ้ย โอ้ลุ้น ลุ้นเวอร์ทุกคน มันอยู่ไม่นิ่งเลยอะ เฮ้ยมันชาร์จผมมันชาร์จผม เฮ้ยมันชาร์จผมว่ะ เฮ้ยไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มันนี่เดี๋ยวปืนชาร์จชัวร์เลย เฮ้ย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  เสียงตีแถวนี้เสียงตีแถวนี้ เฮ้ยมันอ้อมแน่เลยวะ อุ้ย มันกอดส้ม เออยังไงยังไงยังไงทุกคนยังไง แหม ก็นะครับน้องๆอืม เป็นไงโอ้โหผมนี่มันเก่งจริงๆเลยนะผม โอ้โห เมื่อกี้โนสโคปด้วยนะ โอเคครับผม ไปเราไปต่อเลยดีกว่า ตาเดียวพอนะผม แค่แค่ตาเดียวนี่ลอกเกือบยี่สิบนาทีเนี่ยยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย ไอ้บ้าเออ ก็ที่หนึ่งอะครับน้องๆแต่ต้องถ่ายรูปหน่อยแล้วแล้วก็บันทึก โอเคนะผมเป็นไง จะ master แล้ววะ โอเคนะผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผม และถ้าเกิดชื่นชอบอีกก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะผมจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องนี้คุง Channel นะผมสำหรับวันนี้ Happy Halloween สำหรับสวัสดีครับ